พี่เล็กขา
เปิดเทปนะ
ครับ
แย่อย่างเงี้ย
อ่ะเล่า
อ่ะเล่า moment เลย
ครับผม
moment นั้นหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
moment เหรอ หมายถึงในงานวันนี้เราต้องพูดถึงงานก่อนไหมหรือว่า
เอาวัน เอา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 การเอาการคุกเข่าขอแต่งงานวันนั้นว่า
ฮะ ครับ
moment มันเกิดขึ้นยังไง
ก็ก็จริงๆวางวางแผนมานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้บอกใคร แต่ว่ารู้กับรู้กันภายในอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะไปต่างประเทศพี่สาวก็ก็ไปหมั้นที่ที่ต่างประเทศด้วย แล้วก็แฟนผมก็ไปด้วยก็เลยรู้สึกว่าเป็นจังหวะที่ดี ก็เลยวางแผนว่า เออ ที่เนี่ยแหละเป็นเป็น moment ที่ที่เรารู้สึกว่าจังหวะหลาย ๆ อย่างมันลงตัวครับผม
แผนนี้คิดนานไหมคะแผนนี้แผนเซอร์ไพรส์คิดนานไหม
เออไม่ได้คิดว่าจะทำยังไงอะไรขนาดนั้นครับ แค่แค่คิดในใจว่า ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็น moment ที่มีแค่สองคนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมเคยเห็นคนขอแต่งงานกันแบบต่างประเทศ แล้วทุกคนร่วมกันตบมือผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นผมเขิน ผมก็เลยคิดว่าอ่าเอา moment ที่ คือเราใส่ไว้ในกระเป๋ามาเป็นเกือบอาทิตย์เลยครับ แล้วก็ดูซิว่าตรงไหนจะเป็นจังหวะที่ดี จังหวะที่ดี แล้ววันมันก็หมดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็บอกว่า ตรงเนี้ยแหละ โอเค แล้วก็ก็ก็ตามรูปนั้นเลยครับผม
ความความรู้สึกวันนั้นมันตื่นเต้นแค่ไหนพี่เล็ก
คือแต่ละวัน
มันก็ไม่ตื่นเต้นแต่มันก็ก็มีความซึ้งมากกว่าที่คิดไว้นะครับ แล้วก็ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากจนกระทั่งพอแบบได้คุยกับ ทางบ้านของเขาบ้านของเราและเห็น รอยยิ้มที่ทุกคน happy กับเราสองคนเนี่ยก็เลยเริ่มแบบเออเริ่มซึ้งเริ่มแบบอืม
เล่าเล่า moment ตอนนั้นให้ฟังได้ไหมคะแบบ เดียวยังไง
จริงๆจริง ๆ ตอนนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรที่หวือหวามากขนาดนั้น เพราะว่าโดยโดยโดยธรรมชาติผมก็แบบ อยากให้มันธรรมชาติที่สุด ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายไม่คิดไว้ในใจแล้วว่าไม่ได้ไม่ได้อยากได้ภาพไม่ได้อยากได้อะไรเลย อยากได้ แบบ memory แค่คนสองคนอะไรเงี้ย แล้วก็ moment นั้นเหรอ
พูดอะไรอะคะ
ก็คือ ถ้าเรื่องรายละเอียดพูดอะไรทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแบบเก็บไว้แค่แค่สองคน แต่แค่แค่มันแค่เล่าให้ฟังแล้วกันว่าว่าอยู่บนเรือ
อ่า
อยู่บนเรือเราพายออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ เอาวะ ตรงตรงเนี้ยแหละ ใช่ถ้ากลับฝั่งก็คนก็เยอะตรงเนี้ยแหละ แล้วก็เลยก็เลยให้มันปล่อยไปตามธรรมชาติ เป็น moment ที่ที่ดีมากครับผม
แล้ว react เขาตอนที่เราพูดขึ้นมาหรือยกแหวนขึ้นมาตอนนั้นเขาเป็นไง
เขาถามว่าคืออะไร <laughs> เพราะว่าเราเราไม่ได้ไม่ได้อยากใส่กล่องกลัวเขาจะรู้อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เราใส่เป็นแบบเหมือนถุงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆเปิดออกมาอย่างเงี้ย เขาก็เขาก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าจริง ๆ แล้วแบบ แบบหลอกเขามา ให้เขาไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นบนบนทริปนี้
ระหว่างก่อนที่มันเกิดขึ้นมันมีกังวลไหมว่าเขาจะจับได้กลางทาง
คิดว่าเขาจับไม่ได้เพราะว่าเราก็คอยถามเช็คอยู่ทุกวันว่าใจหนึ่งก็รู้ว่าเขารู้หรือเปล่า มีใครแอบบอกหรือเปล่า หรือเขาจับอะไรเราได้หรือเปล่าก็พยายามเช็คเช็คเช็คแต่ก็ได้ข้อสรุปว่าเขาไม่รู้แน่นอน
มีมีน้ำตาไหมคะวันนั้นแบบมีน้ำตาไหม
วันนั้นอ่ะยัง ก็มีนิดหน่อย
เราหรือเขา
นิดหน่อย ผมว่าทั้งทั้งสองคนแหละ แต่ว่ามัน มันมันมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็พอเรากลับมาก็คือผมบินต่อไปอยู่ภูเก็ตห้าวัน แล้วก็เนี่ยแล้วก็มางานนี้เลย แล้วก็แบบก็เลยยังยังไม่ได้มีเวลา process มันมากเท่าไหร่ครับ
แล้วบอกว่าอยู่ในกระเป๋าอาทิตย์นึงไม่กลัวมัน
อะไรนะครับผม
อยู่ในกระเป๋าอาทิตย์หนึ่งอ่ะไม่กลัวหายเหรอแบบ
แหวนแหวน
ไอ้หายอะไม่เท่าไหร่ครับ แต่เวลาเราสแกนขึ้นเครื่องกลัวจะโดนมากเลย เพราะว่าเราใส่ในกระเป๋าเราแล้วก็เอาละ
อ่าอ่า
แล้วก็ไปแล้วเสื้อดูเสื้อว่า เอ๊ะมัน
โกเสื้อไปกับแหวน
เสื้อเดี๋ยวกลัวแหวนจะหายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีตื่นเต้น moment ตื่นเต้นอยู่นิดหน่อย
คือ พกไปทุกที่ที่ไปเลย
ก็ก็ประมาณนั้นครับ แต่จริง ๆ ผมไปหลายประเทศ แล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ผมบินเอาไปให้ แล้วก็พออยู่ที่นู่นแล้วเราก็ไปอีกหลาย ๆ ที่ แต่ moment ที่อยู่กับเขาแค่สองคนจริง ๆอ่ะมันคือมันคือท้ายของทริป
อะไรครับอย่างในจุดไหนที่รู้สึกว่าสุกงอมแล้วอยากจะมี
ถึงเวลาแล้วพร้อมแล้วเลย
ผมก็รู้สึกว่าด้วยหลาย ๆ อย่างเราก็ แบบคบกันมาหลายปีมาก ๆ แล้ว แล้วก็ แล้วก็ด้วยด้วยวัยด้วยงานด้วย หลาย ๆ อย่างที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องรอจังหวะที่มันพร้อมกว่านี้ด้วยงานด้วยการแบบ สร้างเนื้อสร้างตัวการแบบว่าดูแลครอบครัวของเราให้อยู่ที่ได้ เรื่องปัจจัยต่าง ๆ เราก็อยากให้มั่นใจว่ามันโอเคแล้วมันเซตแล้วเราถึงมองไปถึงครอบครัวของของเราในอนาคต เราก็อยากให้ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ย ทุกคนเซตหมดแล้ว แล้วก็เป็นเป็นเราแล้วเป็นของเราแล้วอนาคตมันก็เลยใช้เวลานานกว่าที่ ที่คิดนิดนึงครับผม
ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาก่อนที่จะไปจริงหนังไหมคะ
จริง ๆ ต้อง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 คุยอยู่แล้วครับ เราคงแบบ เราก็จะมีการการพูดคุยกัน
คือคุยโดยที่แต่เจนเจนนี่ไม่รู้เลย
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ก็ก็ก็คุยกันแล้วก็ แล้วก็ก็ คือแฟนเขาบอกว่าอยากได้ให้เป็นเซอร์ไพรส์มากครับเขาก็อยากให้ก็เลยพยายามจะแบบเก็บเป็นความลับ หาจังหวะเข้าไปคุยตอนที่เขาแบบไปทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เออก็ อืม
แต่คุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่หลุด
คุณพ่อคุณแม่เขาก็เขาก็ไม่เขาถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเขาก็แบบลูกสาวคนโตของบ้านด้วยคนแรกด้วยก็ ก็ดีใจที่เขาแบบตื่นเต้นไปกับเรา แล้วก็แบบยินดีกับเรา
ตอนนี้วางแผนนะคะว่าเมื่อไหร่จัดงานอะไรมีวาง
จริงพี่สาวแต่งปลายปีก็เลยคิดว่าน่าจะหลังจากนั้น แต่ตอนนี้ก็ ก็มันเพิ่งกลับมาเลยจริง ๆ แล้วก็ก็เลยแบบยังยังยังเริ่มดูหลาย ๆ อย่างรายละเอียดต่าง ๆ นานาแล้วว่าจะแบบประมาณไหนที่ไหนยังไงกี่คนนู่นนี่นั่นก็เริ่ม เริ่มคิดกันเล่น
ต่างประเทศไหมคะหรือว่าประเทศ
ๆแล้ว ประเทศไทยประเทศไทยครับประเทศไทย
ตัวพี่อเล็กเตรียมเข้าคอร์สเจ้าบ่าวอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
มีด้วยเหรอะครับ
นี
<laughs> ข่อเจ้าบ่าวต้องทำอะไรบ้างไม่มีครับ
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ คิดว่าคงคงไม่ขนาดนั้นครับ คือถ้าเราจัดงานเราเรารู้สึกว่า ด้วยด้วยด้วย ด้วยการที่เรารู้จักกับคนเยอะๆเราก็คงจะต้องมีงานที่แบบ คนเยอะงานหนึ่งแล้วก็อยากได้งานที่แบบ แบบ แบบธรรมชาติแบบกันเองไม่ต้องอะไรมากมายมันคือ moment ที่เราจะแชร์กับครอบครัวกับเพื่อนที่เราสนิทกับคนที่แบบ ดูแลเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะได้ความสำหรับผม ความรู้สึกมันสำคัญกว่าแบบมันจะออกมายังไงในสายตาของคนอื่นมากกว่าครับ
แต่ว่าจัดริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย
คิดอยู่ครับคิดอยู่แต่ยังไม่รู้ยังไม่รู้รายละเอียดว่าแบบเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ก็พยายามมา
ภายในปีหน้าทันไหมคะ
ยังไม่ใช่ในปีนี้แน่นอนครับ
ปีหน้าจะทันไหม
น่าจะต้องเป็นปีหน้าอยากคือผมก็ไม่อยากทิ้งไว้นานเหมือนกันครับ
อันนึงเห็นเพื่อนๆเข้ามายินดีมากมายมีเต้ยด้วยอะไรเงี้ยเออเต้ยว่าไงบ้างคะแบบได้คุยกันไหม
ครับ ครับผมครับ เขาก็ยินดีแต่ผมก็ก็แอบแบบแอบแอบแบบว่าเกรงใจเขาเขาก็เกรงใจผมด้วยพอเขาเข้ามายินดีเขาก็แบบเออก็แล้วก็ก็ก็มีข่าวที่ออกไปว่าเต้ยเข้ามายินดีแล้วผมก็เข้าใจเขาเพราะว่าเขาบอกเต้ยไม่เป็นไรมันเป็นมันเป็นเรื่องของแบบ เรื่องของข่าวคือเขากลัวว่าแบบเหมือนเขามาแสดงความยินดีแล้วมันจะทำให้แบบคนไปให้ความสำคัญกับประเด็นนี้มากกว่าซึ่งเราเป็นเพื่อนกันเราเข้าใจตรงนี้กันเราก็ไม่อยากที่จะต่อยอดข่าวตรงนี้สักเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ได้มีแบบ มันควรจะเป็น moment ของของของเนาะ ความรักของคนสองคนที่กว่าจะกอดมันไม่ได้มันไม่ไม่ควรจะแบบดึงคนนู้นคนนี้เข้ามาเพื่อแบบ มาแบบไม่รู้นะในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่ามัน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 ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย
ตัวพี่เจนนี่เข้าใจไหมคะ แต่ว่าแบบ
เขาไม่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 เอามาอะไรกับอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับผม
ไม่อะไร เออ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆเนาะเขามายินดีด้วย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็เราทำกิจการการงานอะไรของเราเหมือนเหมือนเราเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ใช่ครับก็ทำธุรกิจทำกิจการทำองค์กรทำอะไรของเราเหมือนเดิมครับ
แล้ววงการบันเทิงก็
ก็ก็รู้สึกว่าก็ยังยังหาจังหวะที่ดีในการแสดงอยู่แต่ว่าเราก็ทำออกรายการออกอะไรก็คือยังอยู่ในวงการบันเทิงเพียงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เล่นละคร
พอแต่งงานเสร็จตั้งใจจะวางแผนแบบ
มีครอบครัวหรือแบบ
เบียดต่อครอบครัวต่อมีลูก
มีน้องเลยไหม
จริงๆผมก็พอถ้าเราแต่งงานเราก็สามสิบห้าแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราเห็นพี่ชายเรามีลูกเล็กๆแล้วเราแบบ อยากมีมาก
อ่า
อยากมีมากแล้วก็ไม่อยากจะจะเป็นผู้ปกครองที่แบบเหมือนเราทำค่ายกับเด็กอะแล้วเราเห็นผู้ปกครองเขาอยู่กับเด็กเขาแบบลูกๆเขาอะเราก็ไม่อยากจะอายุมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากก็ก็ก็ถ้าพูดตรงๆก็คืออยากอยากมีเร็วๆเหมือนกันครับ
ก็เป็นเจ้าบ่าวด้วยว่าที่เจ้าบ่าวด้วยว่าที่คุณพ่อด้วยไหมเอ่ย
ก็ hope so hope so
อ่า
hope so อยากอยาก ก็อยากมีครอบครัวอยากมีตัวเล็กๆอยากชีวิตอยากไปในทางนั้นอยู่เหมือนกัน
กี่คนดีคะ
วางแผน
แฟนได้ไหม
ก็แฝดไม่น่าไหวอ่ะ
รับมือไม่ไหว
<laughs> แต่ว่าไม่รู้เลยครับให้มันเป็นแบบ ให้เป็นไปตาม
ดูดูคนแรกก่อน
ใช่ต้องต้องถามทางทางเอ่อทางแฟนด้วยว่าเขา
แล้วก็คุณเราอ่ะ
แล้วคุณเรา
ถ้าเป็นผมหมอผมว่าสองคนน่ะกำลังดีใช่
อ่า
ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ใช่หนึ่งหญิงหนึ่งแล้วก็ ไม่สองก็สี่ไปเลย
เออเล่นเบิร์ดเนาะ
เลิศ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่า <laughs> ใช่
อันนี้แค่ให้คุณเจนนี่ทราบไว้ บอกมาแล้วพูดแล้ว
<laughs> ครับก็หวังว่าหวังว่าครับ
โอเค
ชื่อไหนนะ
ขอบคุณมากครับ
แคนาดา
ใช่ครับครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ